สวัสดีค่ะ Thaiban TV กับแอดมินหญิงนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะ สิบหก ตุลาหกหกนะคะ วันนี้ก็ดีใจกับท่านที่ถูกด้วยนะคะสำหรับ สี่สี่หก นะคะ แล้วก็ สี่สี่ ล่างนะคะ ก็มีหลายอาจารย์นะคะที่แตกนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นของเด็กสังขะน้องอ้อมแอดเทนนะคะ เพื่อนแอดมินแล้วก็ เลขวิ่งของคนเมืองเลยแตกบนล่างเลยนะคะ วิ่งบนหกวิ่งล่างสี่ คุณบุลเลอร์นะคะศูนย์กับหก หกมานะคะหนึ่งตัวบนนะคะ โอ้แต่ละอาจารย์ไม่ธรรมดานะคะแอดทูหลักร้อยเป็นคู่ก็มาจริงๆนะคะก็ดีใจด้วย ป้าแสง ไม่ดับนะคะ หลายๆอาจารย์นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆอาจารย์ที่แบ่งปันให้กับแอดมินนะคะคนดีๆก็เข้านะคะเข้าเข้าหลายอาจารย์อยู่นะคะงวดนี้ น้องอ้อมก็พยายามบอกแอดมินว่าระวังสี่ระวังสี่นะคะแต่แอดมินก็ เห็นดับป้าแสงดับบนดับล่างนะคะก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะคะถ้าเลขดับ ก็มีโอกาสเกิดได้นะเด่นชนดับอะไรเงี้ยก็อยู่ที่ท่านผู้ชมพิจารณาละกันนะคะทุกอย่างคือแนวทางนะคะแล้วก็วันนี้หลังจากที่เลขออกแล้วนะคะแอดมินคำนวณไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะสำหรับงวดประจำวันที่สิบวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกหก ไม่ทันไรจะสิ้นปีแล้วนะ <laughs> แป๊บเดียวเองนะคะพฤศจิกาแล้วนะงวดหน้านะคะแอดมินคำนวณมาให้แล้วตามนี้ท่านผู้ชมก็ลองไปนำวิเคราะห์ดูว่าชนกับทุกๆท่านหรือเปล่าหรือว่าชนกับอาจารย์ท่านอื่นหรือเปล่านะคะแอดมินให้ก่อนเลยเพราะว่าช่วงนี้ลอตเตอรี่ออกไวนะคะก็สามารถจิ้มได้เลยใช่ไหมก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางก่อนเลยนะคะสำหรับวันนี้สิบหก ตุลาเนาะให้ก่อนเลยนะให้งวดหนึ่งพฤศจิกาหกหกนะคะ สูตรที่สองนะคะเด่นศูนย์กับสี่นะคะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ แปด สี่ เก้าตัวเจาะนะคะสอง สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สี่ แปด เก้า เก้า สี่ แปดแล้วก็หนึ่ง สี่ ศูนย์ นะคะแอดมินให้ไว้ก่อนเลยนะคะตัววงกลมที่คือตัวที่ เน้นนะคะสำหรับ ตัวเลขยังไม่ได้วิเคราะห์นะคะเพราะว่าเพิ่งคิดเสร็จนะคะ หากว่ามีเลขดงเลขดับหรือเลขอะไรเด่นนะคะเดี๋ยวต้องมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้คือเอาสูตรไปก่อนนะคะว่ามีแนวทางตัวเลขอะไรบ้างนะคะต่อไปนะคะ สูตรที่ หนึ่งนะคะสูตรที่หนึ่ง ต่อไปสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนะคะ เด่นศูนย์กับห้านะคะ เด่นศูนย์กับห้า ศูนย์ ศูนย์ชนนะคะ แต่แอดมินคิดว่าศูนย์ ศูนย์มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าชนหมดเลยนะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม พิกัดบน สี่ ห้า สาม พิกัดล่าง แปด เก้า ศูนย์ นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ศูนย์ ศูนย์นี่ชนนะคะ ชนทุกสูตร แม้แต่ออมสินนะคะ หรืออาจจะมาออมสินก่อนก็ได้ สี่ร้อย ห้าร้อย อะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่า หนึ่งร้อย อะไรอย่างนี้นะคะ อาจเป็นได้ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกอย่างคือแนวทางนะคะ พิกัดบน สี่ห้าสาม พิกัดล่าง แปดเก้าศูนย์ นะคะ ตามนี้ หรือ ห้าสี่ศูนย์ ไหม ห้าสี่ศูนย์ ไหม ก็สวยนะ เพราะสูตรหนึ่งศูนย์สี่ สูตร สูตรหนึ่งศูนย์ห้า นะคะ สูตรสองศูนย์สี่ หรือเลขจะออก ศูนย์ห้าสี่ ไหม สี่ห้าศูนย์ อะไรอย่างนี้นะคะ หรือ ห้าสี่ศูนย์ นะคะ ประมาณนี้ สำหรับสูตรที่สามนะคะ สิบ บน เก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ หน่วยบน ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ วิน ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง พิกัดบน ห้าหกเจ็ด สิบ ล่างนะคะ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์ หน่วยล่าง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า วิน เก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้า พิกัดล่าง แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าสาม อันนี้สูตรสามนะคะ ก็จะเป็นสูตรที่ปักหลัก บนล่าง สิบ หน่วยนะคะ ตามนี้เลย สีอาจจะจืดไปนะคะ พอดีว่าหมึกปากกาหมดพอดีนะคะ ก็เลยสีก็เลยจืดๆจางๆไป ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ สูตรมั่วของแอดมินนะคะ งวดนี้ให้ ศูนย์สามเจ็ด ถ้า สามศูนย์ ชนอยู่ที่สูตรสองอยู่นะคะ ชนอยู่ที่สูตรสองอยู่นะคะ อันนี้เป็นสูตรมั่วก็คือมาได้บนล่างเป็นเลขเด่นนะคะ แต่ชอบติดบนนะคะ ชอบมาบนมากกว่านะคะ แต่ว่ามาได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ มาได้หมดนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ชอบมาบนนะคะ ส่วนใหญ่ชอบมาบน บางทีมาบนล่างเลยนะคะ ตามนี้เลยสูตรมั่วนะคะ สำหรับออมสินนะคะ ให้ไว้เลยนะคะ เด่น แปด กับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด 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 เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แสดงว่าไทยกับออมสินไม่ต่างกันนะ ศูนย์ ศูนย์ ชนกันหมด หรือว่าเลขจะออก แปดร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หนึ่งร้อย หรือเปล่า ท่านผู้ชมลองไปวิเคราะห์ดูนะคะ พิกัดบนนะคะ แปดเก้าเจ็ด พิกัดล่าง เก้าศูนย์หนึ่ง อ่ะ สองแปดศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้า สองศูนย์เก้า แล้วก็ แปดแปดศูนย์ นะคะ ตามนี้เลย แสดงว่างวดนี้มีโอกาสเบิ้ลอีกไหม หรือว่าหามท่านผู้ชม เพราะสูตรมาเบิ้ลแทบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไทยนะคะหรือว่าออมสินนะคะ ตามนี้เลยนะให้ไว้ก่อนเลยงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกาแอดมินให้สิบหกตุลาหกหกนะคะหวยออกปุ๊บคิดให้เลยค่ะสำหรับวันนี้ใครที่แบบ แตกลาวบนล่างสามตัวแอดมินเข้าไปย้อนฟังดูคลิปแอดมินวิเคราะห์ว่าระวังเอ๊ะหรือว่าจะสองสี่แปดเออตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชมใครที่ฟังไลฟ์สดเมื่อกี้แอดมินก็ดีใจด้วยสำหรับลาวแตก ซึ่งแอดทูเน้นสี่แปดนะคะของแอดมินมีสี่แปดแล้วก็ของคุณนาวีนะคะ แตกเก้าสองนะคะ เน้นสองแล้วก็ของคุณโกศินทร์ก็เน้นสอง สองตัวมาหนึ่งตัวเน้นที่สองนะคะ ให้สองหกออกเก้าสองนะคะสุดยอดทุกๆท่านแล้วก็ของแอดเทนก็แตกนะคะเดี๋ยววันหลังแนวทางเราเดี๋ยวแอดมินว่างจะเอามาให้อีกนะคะหากว่ามี เอฟ ซี นะคะรอ รอแนวทางเราก็สามารถคอมเมนต์ขึ้นมาได้นะเพราะว่า ถ้า ไม่มี ผู้ตามเนาะไม่มีผู้ตามหรือไม่มีไม่มีผู้ที่สนใจแนวทางตปทเงี้ยแอดมินก็ไม่กล้าไม่กล้านำมาลงใน YouTube เนาะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมต้องการก็สามารถคอมเมนต์ขึ้นมานะคะว่าต้องการเผื่อวันไหนแอดมินว่าง แอดมินจะได้เอามาลงในช่อง YouTube ให้นะคะ เพราะส่วนใหญ่จะลงให้แค่สมาชิกนะคะไม่ค่อยได้มาทาง YouTube สำหรับแนวทางตปทแต่หากว่ามีท่านผู้ชมสนใจแอดมินอาจจะเปลี่ยนมาไว้ใน YouTube นะคะยังไงก็แสดงความคิดเห็นเข้ามานะคะก็ขอบคุณนักคิดทุกท่านนะคะ ตัวนี้แถมนะคะของ แอดทู นะคะ หวยออกปุ๊บคิดเลยนะคะเอาล่างไปก่อน แอดทู บอกนะคะ สิบล่างสูตรที่หนึ่ง สาม สี่ แปด หนึ่งสูตรที่สอง สาม สี่ ห้า แปดนะคะหน่วยล่างสูตรที่หนึ่ง แปด สอง สี่ หนึ่งสูตรสอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด ตัวที่วงกลมคือสูตรชนกัน ท่านผู้ชมก็ลองจับวินดูหรือว่าลองวิเคราะห์นะคะว่าตัวไหนเด่นมากก็ถ้าสมมุติว่าจะซื้อลอตเตอรี่ก็ลองดูนะคะ ตัวเลขเด่นตามนี้เลยนะคะบนล่างสิบ สิบ สิบล่างหน่วยล่างนะคะ ถ้าตัวเจาะของ แอดทู เลขล่างงวดนี้ให้สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม แปด สี่ หนึ่ง สี่ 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 แปด แปด หนึ่ง แปด สี่ และ แปด แปด นะคะ แนวทางล่างประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกหกนี้นะคะก็เป็นแนวทางของ แอดทู นะคะ ให้ไว้เพื่อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะย้ำนะทุกอย่างคือแนวทาง โอเคนะคะ ถ้ามีของอาจารย์ท่านไหนเดี๋ยวแอดมินจะนำมาลงให้เรื่อยๆนะคะ หากอาจารย์ท่านไหนสะดวกแล้วก็คิดเสร็จก็สามารถ ทักแอดมินมาได้เลยนะคะ ในไลน์เดิมไลน์ส่วนตัวนะคะ ก็แบ่งปันมาได้ เดี๋ยวแอดมินจะเอาลงช่องให้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แบ่งปันแล้วก็ ร่วมรับชมนะคะ ขอให้ทุกๆอาจารย์แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ พบแต่ความสุขสมหวังนะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนามีโชคมีลาภกัน ทั่วหน้านะคะ ถ้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวแอดมินมาแบ่งปันให้อีกนะคะ แล้วก็สามารถสนับสนุนแอดมินได้นะคะสำหรับ น้ำพริกนะคะ น้ำพริกกากหมูนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งทั่วประเทศนะคะ ทักแชทแอดมินมาได้เลยทุกๆช่องทางนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ